กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนนะไปเล่นเกมนี้ต่อ EP 2แต่ว่า ขออภัยที่ลงคลิปช้านะ แต่ ก็ไม่อยากทำอ่ะ น่าเบื่อ ใช่แล้ว นี่นะเพิ่งรู้นะว่าเราก็ไปคิดค้นนะว่าเราจะฆ่านักเรียนในโรงเรียนนี้ยังไง แล้วเรามีเหยื่อละ เอ้ย เดี๋ยว อาจจะไม่ได้ยินเสียงชัดนิดหน่อยนะคะ ผิดอัน ผิดอันไม่ใช่ อันนี้นี่กดตัวจับ นี่ อันนี้คือเหยื่อรายแรกของเราอะชึบ คนไหนวะ คนไหนวะ เฮ้ย คนนี้เหรอ เออ คนนี้ นี่คือเหยื่อรายแรกของเราที่เราต้องไป จัดการ ได้โปรดตามฉันมา จัดการให้อย่างง่ายดายทำไงไหม เอออยากให้บอกแล้วกัน เราไม่ต้องใช้อาวุธก็ได้นะ แค่คิดว่าเป็นอุบัติเหตุ เข้าใจไหม อุบัติเหตุอะเออ นั่นแหละอุบัติเหตุ ก็แค่ นี่ตามมาเร็วๆหน่อยสิ ตามมาเร็วๆหน่อย เดี๋ยวมานะ เอารถก่อน วิ่งวิ่งวิ่ง ไม่เอารถนะ เอารถคันไหนเราจะเอารถถังเลยอะรถถังชึบ ตัดไปตอนที่เราจะไปกันนางกัน อาจจะมีเสียงเด็กแว้นแถวนี้นิดนึงนะแกไปเลยเชือด อุ้ย อุ้ย ลงก่อนลงก่อน นี่อุบัติเหตุมีทุกอย่าง ใช่ไหม คิดซะว่าเป็นอุบัติเหตุแล้วกันเนาะ นี่ไง คิดซะว่าเป็นอุบัติเหตุ <coughs> ใช่แล้วเป็นอุบัติเหตุนะ คิดซะว่าเป็นอุบัติเหตุแล้วกัน ไปละ เรามาเหยื่อรายที่สองคนไหนกันนะ อันนี้อาจจะไม่ได้ยาวโอ้ย <coughs> ไอ้คนที่หนึ่งไปไหนอะ คนนี้เหรอ คนนี้เหรอ <coughs> อ๋อ ตามฉันมาเลยค่ะ จัดการแล้วก็จะเอาศพไอ้นั่นไปเผาด้วยนะ ที่เราไม่ไปเอาไปเผาก็จะเกิดเรื่อง เดี๋ยวจะไม่มีใครมาโรงเรียนเราก็จะฆ่ายาก เอ้ยไอ้นั่นมันจะตามมาไหมเนี่ยอายุทิเลเดลคิดซะว่าเป็นอุบัติเหตุแล้วกันเนาะโอเคจัดการไปปลังปลังปลังอุ้ย จัดการหมดเรียบ เรียบร้อย ตายหมดเลย นี่ อุ้ยศพมันแบบอบาตาก้าอะไรโคยมาก แบบ แกแฮ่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  เดี๋ยวเราจะเอาศพไปวางไว้ก่อนนะคะแป๊บนึง โอเคนะ เราก็ย้ายศพเสร็จแล้วนะฮะไอ้ที่จริงมันมี4ศพนั้นแต่ว่าเราเอาเผลอเผาไปแล้ว2ศพอะ เผาเพลินอะ แต่ว่าฆ่าปุ๊บก็เผาปั๊บเลย เอาใส่เข้าไปแล้วก็ปิดลง จากนั้นก็มาฆ่าคนแถวนี้ต่อ นี่ใช้อันนี้จะได้ไม่ต้องเปื้อนเลือดจบ นี่ขอฆ่าด้วยสีเอาศพมาหมกไว้เลย นี่เอ้า หายไปแล้วเมื่อกี้ยัง โซมาจู่ๆก็หายไปเลย อาจจะไม่ยินเสียงนิดหน่อยนะฮะ เกิดการ โดนศพ เก็บศพให้หมดเลยอะ มีศพเท่าไหร่เก็บให้หมด อย่าให้เหลือ อันนี้เราก็จะเอาไปเก็บเหมือนกัน ยะโซตายหาซะ ก็ที่พูดคำหยาบต้องขออภัยนะเพราะว่าเผื่อตำรวจมาตำรวจ ฝังศพกัน ชิมเต ชิมเตนี่อะจุ๊บ ฝันดีนะจ๊ะ จุ๊บโอเค แล้วก็หนีไปละไม่อยู่ละ นี่ฮิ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  ก็ฆ่าไป อุ้ย แปลกแป้งแป้งนะเมื่อกี้ ก็ อันนี้1แล้ว2 3 3นี่3โอ้3โทรหาไม่ได้4ล่ะเอา4โทรได้อะฮะ4คนนี้ใช่ไหมผมน้ำเงิน ตามฉันมาเลยค่ะ โอ้ my god คนน้ำเงินได้ไปอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่นะ ตามฉันมาทีสิกะ รับรองจะได้ไปขึ้นอาวุธตรงนี้เป็นที่หมกศพชั้นดีเลยนะโอ้ยตายแล้วเวลา เร็วเกิน เร็วๆหน่อยสิแป๊บหนึ่งนะโอเคนางมาแล้ว <coughs> อาจจะเสียงค่อยนิดนึงนะคะ เชื่อตายหาซะนี่แน่ อ๋อข้อหา ไม่ตามฉันมาทีนี่ทำไงรู้ไหมศพอะ เชื่อตีลังกา3ตลบไปทีหนึ่งเฮ้ยหมันไส้ ต่อมาก็เป็นคนที่5เนาะ อ๋อแค่ถึง6เท่านั้นนะเอ้ย เอาแค่10พอนะครั้งนี้อ่ะ6แล้วใช่ไหม6 6 6คนไหนนะอ๋อคนนี้ผู้ชายด้วยอ่ะตามฉันมาฉันจะไปฆ่าแก เฮ้ยตามกูมาจริงเนี่ยตามมา ตามมาดีๆไม่ตามเดี๋ยวจะโดนฆ่าทิ้งแบบ โหดร้ายโหดเหี้ยม หมกศพตรงนี้ไหมเนี่ย ตรงนี้เลย ก็มีความเป็นไปได้สูง เร็วๆหน่อยสิวะไอ้นี่ ไอ้นี่มันเดินช้า แป๊บหนึ่งนะทุกคน โอเคมาแล้วก่อน ชิบะ นี่ จับศพแล้ววิ่งเข้าไป เดี๋ยวไปขุดหลุมแป๊บนะ แล้วก็ไปจับศพใส่เข้าไปทางใน แล้วก็ขุดฝังศพอันที่ 6 แล้วก็ไปจัด 6 แล้วก็ 7 7อ๋อ นี่ไง หมอนี่ไง นางนี่ตามฉันมาดิค่ะ มาเต เดี๋ยวไปจัดที่ค่ะ เอลิส วันนี้คือวันตายของเจ้า โอ้ย โอ้ยละงึดเลย อือหือ เดี๋ยว แป๊บนึง เอาล่ะ เอลิส นี่คือวันตายของเจ้า ตายซะ โอ้โห ศพกระเด็นเลย เดี๋ยวไปฝังแป๊บนะ ตัวเองแป๊บเนื้อ เออ ตายห่าไปซะ คนที่เท่าไหร่นะ 7 7 แล้วก็ 8 ที่ไม่ทันก็จะต่อคลิปอื่นนะ 7 7 7 7 แล้วก็ 8 โอ้แค่สองคนเอง เออ แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวจัดการแป๊บ คนที่ 8 แผนพังไม่เป็นท่า ต่อมาช่างเหอะ คนที่ 8 แผนพังไม่เป็นท่า เออ ช่างเหอะ คนที่ 9 วัด หนุ่มผม สาวผมแดงคนนี้คือสาว ตามฉันมา ฉันจะพาเธอไปฆ่า ตัดไปตอน โอเค ใส่อันนี้นะ โอ้ย ไม่ใช่ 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 เอาอันนี้ โอ้ย ไม่ใช่ บอกว่าเอาอันนี้ ไม่ใช่ โอ้ย ไม่ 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 แป๊บหนึ่งนะ ก็พร้อมเลยอะ ฉากจบ ในที่สุดฉากจบก็มา พร้อมแล้วทุกคน ตายห่ากันให้หมดเลย อะ ค้าง ค้าง โทรศัพท์กูค้างเลย นี่ นี่ ฆ่าให้หมด มีกี่คนฆ่าให้หมด ฆ่าให้หมด เชื่อ อาจารย์มีกี่คนฆ่าให้หมด ค้าง ค้างค่ะ ค้างเลย โอ้ย มันค้างเมีย ให้กูทำยังไงอะ มันค้าง เชี่ย เย้ย ค้าง เชี่ย ย่อย่อ ตายหายหมดเลย โอ้ย มันค้างอะ มันค้าง นี่แหละการบั๊กแล้วก็ค้างของมันที่เราค้าง โอ้ มึงจะไปนั่งหา เออ จบคลิปนี้แหละ ได้ก